เส้นทางนี้นะครับก็ มีหมู่บ้านเป็น ระยะระยะนะครับ อยู่บนเทือกเขาบนภูเขานะครับ ก็เมื่อกี้ผมได้ สอบถามคร่าวๆนะครับ คนที่อยู่เขตพื้นที่บนนี้นะครับจะทำการเกษตรกัน เกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์ สวัสดีครับ เช้า วันอาทิตย์ที่เจ็ดนะครับผม เดือนมีนาหกสี่ วันนี้ก็เดินทางกลับบ้านหนองบัวลำพูเช่นเดิมนะครับ วันนี้ถือโอกาสมา นี่เลย ถ่ายวิดีโอเล็กๆน้อยๆครับ ให้กับ ผู้ร่วมเดินทางเส้นทางภูหลวงนะครับ จังหวัดเพชรบูรณ์แถวๆอำเภอน้ำหนาวนะครับ เส้นทางหน้าแล้งก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ก็ผมเที่ยวประจำครับ ทางเส้นนี้เป็นทางที่ขึ้นเขาลงเขาแบบ ต้องใช้ความระมัดระวังเป็นอย่างมากในการขับนะครับ แต่ผมชอบขับเวลากลางคืน ก็วิวทิวทัศน์ก็อาจจะมองไม่เห็นเท่ากับตอนนี้นะครับ ตอนนี้โหบอกเลยว่า อากาศดีมาก ว่าหน้าแล้งนะครับ อันนี้หมดหน้าหนาวแล้ว นี่เข้าหน้าแล้งโดย เต็มตัวนะครับ ก็ อย่าลืมครับ เส้นทางนี้ก็ยังเป็นเส้นทางที่ น่าหลงไหลสำหรับคนที่ ชอบเดินทางเหมือนผมนะครับ ก็ขับรถ กลับกรุงเทพอ่ากรุงเทพมาหนองบัวลำพูก็อาทิตย์หนึ่งรอบหนึ่งหรือเดือนหนึ่งสองสามรอบเงี้ย ผมก็เที่ยวเส้นนี้ประจำ ก็ ฝากทักทายท่าน ที่กำลังชมคลิปนี้อยู่ก็ ว่างๆมีโอกาสก็มาเที่ยวนะครับภูหลวง วิวดีมากและก็ เป็นเส้นทางที่ขับรถสนุกครับ แต่อันตรายหน่อยถ้าเรายังไม่ เคยมานะครับ ก็ค่อยๆมาแต่ว่าวิวดีมาก โอเค อย่าลืมนะครับมันมีจุด ชมวิวอยู่บนเขานี้นะฮะโอ้โห มีกาแฟกาแฟให้ทานมี ก๋วยเตี๋ยวด้วยนะฮะก็สวัสดีครับสวัสดีครับเมื่อสักครู่นี้ผมได้นะครับรีวิวในเรื่องของการขับรถลงเขาของ ภูหลวงนะฮะก็เดินทางมากับพี่นาวาร่านะครับ ตอนนี้ผมมาถึงจุดที่เมื่อกี้ได้แนะนำก็คือเป็นจุดชมวิวสำหรับ คนที่เดินทางขึ้นมาเส้นภูหลวงนะครับ ก็ <clears throat> จะอยู่บนหลังเขานะครับ บนภูเขาเลย ก็เป็นจุดแลนด์มาร์กอีกจุดหนึ่งที่คนชอบมา จอดรถแล้วก็ถ่ายรูปทานข้าวทานกาแฟ พักรถบนเขานะครับ ก็ บรรยากาศวันนี้ก็ ยังไม่ร้อนมากนะครับ ตอนนี้เจ็ด หกโมงกว่าจะเจ็ดโมงแล้วก็เดี๋ยว ผมจะเดินทางต่อไปที่บ้านนะครับ หนองบัวลำพูอันนี้ก็เป็นจุดจุดหนึ่งที่จะแนะนำให้กับ ท่านที่ชอบเดินทางหรือว่าเดินทางมาเส้นนี้นะครับ อย่าลืมนะครับแวะมารับมารับประทาน รับประทานเนาะ ก็คือมากินกาแฟแล้วก็แวะพักมีก๋วยเตี๋ยวด้วยนะครับมีอาหารตามสั่ง ก็วน รอบๆบอกเลยว่า สวยมาก เส้นทางนี้นะครับก็ มีหมู่บ้านเป็น ระยะระยะนะครับอยู่บนเทือกเขาภูเขานะครับ ก็เมื่อกี้ผมได้ สอบถามคร่าวๆนะครับ คนที่อยู่เขตพื้นที่บนนี้นะครับก็จะทำการเกษตรกัน เกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับมีป่ามะขามหวานนะครับผม มีทำไร่ข้าวโพด แล้วก็ทำข้าวนะครับข้าวไรซ์เบอร์รี่หรือว่าข้าวไร่ก็มีเหมือนกัน และที่สำคัญคือ เศรษฐกิจตัวหนึ่งที่บูมมากๆก็คือขิงนะฮะ ที่นี่ทำขิงขายส่งออก ทั้งในประเทศและต่างประเทศเยอะมากนะครับ ก็ เป็นเส้นทางที่ บอกเลยว่า น่าค้นหา <laughs> แล้วก็ที่สำคัญก็คืออย่างที่เห็นนะฮะ ถนนจะคดเคี้ยวไปตามเทือกเขาบนหลังเขาบนภูเขานะครับ ก็ เลย ประทับใจทุกครั้งที่เดินทางมาเส้นนี้นะครับ หน้าแล้งก็จะบรรยากาศแบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเจอคลิปหน้านะครับถ้ามีอะไรดีเดี๋ยวหนุ่มน้ำมนต์คนบ้านนาจะ นำเสนอให้กับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทั้งหลายได้ดูกัน สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ